สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ไร้สาระทั้งคู่ สิระ ลูกนัท ท้าพนันบอดไม่บอด แต่สิระหนักกว่า เห็นเช็คแล้วเกิดภาพหลอน เหตุจากท้าพนันว่าบอดไม่บอด หลังจากลูกนัท ธนัตถ์ ธนากิจอำนวย ประกาศตัวเป็นสลิ่มกลับใจ ไปร่วมชุมนุมกับม็อบทะลุฟ้า แล้วโดนลูกหลงเข้าที่บริเวณเบ้าตา เลือดอาบ ถึงขั้นตาขวาบอดแต่สิระ เจนจาคะ สสพลังประชารัฐไม่เชื่อ บอกแค่เลือดเข้าตาเท่านั้น บอดทิพย์ แต่มาบอกว่าตาบอดเพื่อหวังผลทางการเมือง พร้อมท้าวางเดิมพัน ถ้าบอดจริง ยินดีจ่ายหนึ่งล้านบาท ข้างลูกนัทก็รับคำท้า แถมเกทับตามสไตล์ไฮโซ ใจโตกระเป๋าหนัก บอกถ้าบอดทิพย์ยินดีจ่ายสิบล้านเลย จากนั้นไม่กี่วันถัดมาก็นำใบรับรองแพทย์ที่ระบุว่าตาบอดไปโชว์สื่อที่ข้างรัฐสภาพอสิระทราบข่าวก็ตอบโต้ไม่ยอมรับ อ้างว่าไปเอาแพทย์ที่ไหนมารับรองก็ไม่รู้ ไม่น่าเชื่อถือ ถ้าแน่จริงต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลที่เป็นกลางที่เชื่อถือได้ แล้วนัดวางเงินกันเลย สามสิบ สิงหาคม ที่บ้านทรงไทย แจ้งวัฒนะให้สื่อเป็นพยาน แล้วไปตรวจกันเมื่อถึงวันนัด สิระเตรียมเงินสดหนึ่งล้านบาท ใส่พานไว้รอ เมื่อลูกนัดมาถึง ก็ควักเช็คเงินสด สิบ ล้านบาทมาวางประกบ เมื่อสิระเห็นเช็ค ถึงกับชะงัก พอตั้งสติได้ก็โวยวาย หัวฟัดหัวเหวี่ยงใส่ลูกนัททันที บอกว่าที่ตกลงกันไว้ต้องเป็นเงินสดผมไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ อย่ามาทำแบบนี้ เช็คแบบนี้มีราคาแค่สิบบาท จะเอามาแลกกับเงินหนึ่งล้านบาท ไม่ได้ ไม่ได้ ว่าแล้วก็ผลุนพลัน ขึ้นรถออกไปทันที ด้านลูกนัท หน้าเหรอรา บอกกับสื่อ ไม่คิดว่าสิระจะมีอารมณ์แบบนี้ ตอนคุยโทรศัพท์กัน ก็ยังคุยดีๆอยู่ เป็นงง บอกที่มาช้า เพราะต้องไปทำเรื่องที่ธนาคาร เพื่อนำเช็คเงินสด สิบ ล้านออกมา ยืนยัน เช็คนี้เอาไปเบิกเป็นเงินสดได้จริง ไม่มีเด้ง แต่ถ้าสิระไม่รับก็ไม่เป็นไร ว่าแล้วก็ฉีกเช็ค สิบ ล้านทิ้ง บอกถ้าสิระยังคิดจะเดิมพันอีก ก็พร้อมจะเซ็นเช็คมาอีก และเรื่องตาบอดไม่บอด ก็พร้อมพิสูจน์ทุกเมื่อ เป็นอันว่าเดิมพันสิบต่อหนึ่ง บอดไม่บอด ล้มไม่เป็นท่า เมื่อคลิปการท้าวางเงินเดิมพันครั้งนี้ เผยแพร่ผ่านทางสื่อและในโซเชียล ความเห็นที่ประดังเข้ามา ส่วนใหญ่แล้วจะด่าทั้งคู่ ว่าต่างคนต่างหิวแสง อวดร่ำอวดรวย เลอะเทอะ ไร้สาระ เพื่อให้เป็นข่าวไปวันๆ แต่ดูเหมือนสิระจะโดนหนักกว่า เพราะเป็นถึงสส ที่ควรจะทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับประชาชนมากกว่านี้ ไม่ใช่เอาเรื่องบอดหรือไม่บอดมาเป็นประเด็นที่จะต้องเอาชนะคะคานไปท้าเขา เมื่อเขารับคำท้าและมาจริงก็ใส่อารมณ์โวยวายแล้วก็หนีไป เพราะกลัวเสียเงินล้าน แค่สะบัดก้นหนีไปก็เสียเหลี่ยมแล้ว หลายคนเชื่อว่าเงินสิบล้านระดับลูกนัทหาได้ และถ้าจะถือมาเป็นเงินสดๆก็ถือมาได้ ส่วนเช็คจะเด้งหรือไม่เด้งก็มีความเห็นเป็นสองฝ่ายเช่นกัน แต่ก็ยังมีคนว่าสิระไม่เห็นจะต้องโมโห ถึงลูกนัทจะถือเช็คมาก็รับไว้แล้วไปตัดสินกันที่โรงพยาบาล ถ้าตรวจสอบแล้วปรากฏว่าไม่บอด สิระก็ชนะได้เช็คสิบล้านมา แถมยังได้หน้าได้ตาที่จับโกหกลูกนัทได้ ยิ่งถ้าชนะแล้วเกิดเช็คเด้ง ยิ่งเข้าทางจะได้แถลงเยาะเย้ยไฮโซลูกนัทเศรษฐีได้เลย บางความเห็นก็เสียดสีไปถึงกระดูกอ่านแล้วก็นึกขำที่บอกว่าสิระโวยวายแล้วรีบหนีไป เพราะเห็นเช็คแล้วเกิดภาพหลอน ก็อย่างที่รับรู้กันว่าสิระกับเช็คนั้นถูกกันซะที่ไหน อย่าว่าแต่เห็นเลย แค่พูดว่าเช็คก็เสียวสันหลังวาบแล้ว โดนด่าทั้งสองฝ่ายไปอย่างนี้ คิดว่าทั้งคู่คงไม่รื้อฟื้นเอาเรื่องนี้มาเดิมพันกันอีก เพราะคนเขารู้แล้วว่านี่มันก็แค่ปาหี่ของคนหิวแสง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ